ให้อย่างนี้
นั่นนะครับพี่น้อง โอ้โห โอ้โห
โอ้โห ผักบุ้งไฟแดงเลย
โอ้โห
คั่วเครื่องไฟแดง
เชฟออสครับ เชฟออสซี่ครับ
คั่วเครื่องไฟแดงนะ
เชฟออสซี่ครับ เอาไก่ใส่ไหม
เดี๋ยวๆ
โอ้โห นี่ครับ
แจ่วเพี้ยขมๆ
ไก่ครับแจ่วเพี้ยขมๆ
ครับผม
โดยเชฟแซมมี่ นี่ครับ
โอ้ย
กำลังจะคั่วไก่ครับ
หม้อก็บ่มีหูเนาะ เดี๋ยวพอ
เอาหูเสี่ยพอดไปใส่ไหมนะ
ไม่ใช่หม้อ
หูแตก
หูแตกนะ
หูตาแต่งครับ ไม่ใช่หูแต่งผม
เอาไก่ไปคั่วเลยไหม แล้วก็ส้มตำครับ แจ่วเพี้ยขมๆ ตับหวาน
ใจเสร็จแล้ววะ
ไปครับ
ฮะ